สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพี่ๆส่งคลิปการไหว้หัวเรือกันครับ ตอนนี้ก็เตรียมของเซ่นไหว้กันครับ คนที่ถอดเสื้อก็เป็นไตครับ คนที่ใส่หมวกใส่เสื้อดำก็เป็นผู้ช่วยครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวไหว้หัวเรือกันครับ ตอนนี้ผู้ช่วยกำลังเตรียมธูปไว้ครับ กำลังจะจุดธูปไว้ให้ไตครับ ผู้ช่วยนี่เขาหล่อหน้าตาดีนะครับ แต่เขาไม่ถอดหมวก ถ้าถอดหมวกนี่อื้อหือความหล่อนี่สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ไตก็รอธูปจากผู้ช่วยอยู่ครับ ผู้ช่วยกำลังจุดธูปครับยังไม่ติด ตอนนี้ติดแล้วครับ เตรียมประกอบในไต และไตก็ไหว้ขอพรกับแม่ย่านางให้ปกปักรักษาลูกเรือให้ปลอดภัยทุกคน ขอให้จับปลาอะไรก็ได้เยอะๆมากๆครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็ไทยกำลังปักธูปครับ ปักธูปที่ขอพรเมื่อกี้นี้ครับ ก็เสร็จแล้วก็ไทยก็จะเดินลงมาครับ แล้วก็ผมจะพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆการเขาไหว้หัวเรือมีอะไรบ้างครับ มีผลไม้ไก่ มีส้ม มีแอปเปิ้ล มีสับปะรด แล้วก็น้ำแดง แล้วก็น้ำเปล่าครับ ก็จบไปแค่นี้ครับ คลิปหน้าผมก็จะมารีวิวต่อครับ